กองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 4 นะครับบูรณาการกับหลายหน่วยงาน ระดมปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการเข้าเมืองในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ 2568 ครับ ที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 จังหวัดหนองคาย หรือด่านพรมแดนหนองคายพลตำรวจตรีพัฒนะนุชนาถรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เป็นประธานระดมปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม รักษาความสงบเรียบร้อย การบังคับใช้กฎหมาย และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในช่วงวันคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ 2568 ของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 4 โดยตม.หนองคายได้บูรณาการกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดการระดมกวาดล้างอาชญากรรม รักษาความสงบเรียบร้อย การบังคับใช้กฎหมาย และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในห้วงคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ 2568 และตามนโยบายของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีที่ได้ให้นโยบายในการอำนวยการความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว รวมไปถึงนโยบายของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ในการดูแลรักษาความปลอดภัย ให้ความช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนคนไทย และคนต่างด้าวที่เดินทางเข้าออกราชอาณาจักรให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ซึ่งทางท่านรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกล่าวว่า การระดมปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ 2568 ดำเนินการตามคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ในช่วงที่ดำเนินการนะครับระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 ธันวาคม 2567 มีผลการจับกุมและมีการดำเนินการมากกว่าช่วงปกติ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการกวาดล้างอาชญากรรม หรือการดำเนินการจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมาย ตรวจคนเข้าเมือง เป็นการป้องกันอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นสร้างความปลอดภัยต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ